สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้ Aunna จะ พามา ขุด รากอบเชยเถานะคะ หรือว่าพญารากหอมเนาะจ้า เอาไว้ไปต้มกินหรือว่า ดองเหล้าเนาะค่ะ มันก็จะเป็น ยาชูกำลังเนาะค่ะ แล้วก็บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายนะคะ เดี๋ยว Aunna จะพาไปขุดเบิ่งเนาะค่ะ ว่าฮากมันยาวบ่นะจ้า ไป นี่แหละจ้า คือต้นอบเชยเถาหรือว่าพญารากหอมนะจ้า เอาไว้ ไปบำรุงกำลัง เอาไว้ไปบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจเนาะจ้า ดีสำหรับผู้ชายเนาะค่ะ อันนี้เอาฮากมันไปดองเหล้าก็ได้เนาะจ้า ไปต้มกินก็ได้ ฮาก พญาหอม พญารากหอม
ให้มันเห็นแม่ขุดนะ นี่ซูมตรงนี้ด้วย ซูมใกล้ๆนิดนึง แล้วก็ถอยออกถอยเข้า เห็นไหมดูรากมัน นี่ มันแก่นน่ะ นิ่งๆนะ ดูด้วยดูด้วยเนี่ย นี่วางไว้แล้วก็เอารากอีกรากต้นหนึ่ง
นี่ ได้รากสั้นๆนะพี่น้อง นี่ มันแก่น ได้ประมาณนี้แหละ เอาไปต้มกินเด้อค่ะ เดี๋ยว Aunna จะเอาไปชำใส่ถุงเพาะ นี่ Aunna ก็ได้เอามาปักชำไว้แบบนี้เลยจ้า ต้นอบเชยเนาะจ้า เอาดินมาใส่ในถุงเนาะค่ะ แล้วก็เอาฮากเขาลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันจะกี่วันเนาะค่ะ ที่มันจะติดรากเนาะค่ะ เดี๋ยว Aunna จะมาอัปเดตให้ใหม่ คลิปนี้ Aunna ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ